สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านบ่าวพีสาวเจนนะครับ มื้อนี้ลูกค้าหลายครับมื้อนี้กับเห็ด ทำแป้งก็ประมาณ5 โลครับ วันนี้ก็มีงานด้วยทำบุญด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ทำเยอะ นี่ครับ ค่าประจำครับหมดแล้วนะครับ เบิดแต่เบนกับพี่น้องมื้อนี้ หมดแล้วครับหมดแล้ว บรรยากาศ
เจ้าพี่แก๊สหรอ
ลูกค้าประจำฮะ
พี่แก๊สหรอ
ยังแล้วเปิดให้เจ้าเห็นว่าไกลหน่วยนะ นี่ครับ พาเบิ่งใกล้พี่น้อง โอ้อันนี้สูตรยังนี่ใช้ห่อน้ำตาล
สุดแซ่บ สุดแซ่บ เฮ็ดนั่นได้จังสิกินเบิดมาให้หลายแท้
ย่านบ่อิ่มเนาะเห็นเจ้าน้อย
ว่า
ใหญ่ไวๆเนาะเจ้าให้เจ้าใหญ่ไว
จังสิกินเบิดบาดนี้
บรรยากาศอันนี้ก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขาเฮ็ดบุญครับพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดบุญครับ เป็นได้สาวเจนมาเลย คอยอยู่มื้อหนึงระเบิดเลย
อยู่คู่มือได้ทั้งดีนะอยู่คู่มือ อยู่แป๊บ
มันคือมืด นี่ครับ โอ้เหลืออยู่น้อยหนึ่งเลย ไว้ซาว
ซาวไว้30
วันนี้ของก็ไม่เยอะนะครับ เพราะว่า จะไม่ขายแล้วก็มี อันลูกค้าสั่งกับ15สุดมื้อเช้านี่ก็เลยเฮ็ดส่งนำก็เลย ว่าสิหยุดเฮ็ดบุญแล้วครับมื้อนี้ ชูบชูบ ชูบชูบ ชุบ เดี๋ยวขอตัวอันเฮ็ดเวียกก่อนเด้อพี่น้อง
พี่ก็เมือกแล้วค่ะพี่